สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ 17 มกราคม 2569 ครับ มื้อนี้ครับจะโทรหาพี่ต่าย อ.ลับแลครับผมเนาะเลขล็อกวงในนะครับ วันนี้วันเลขออกครับ เช้าวุ่นวาย บ่ายตื่นเต้น เย็นนี้รับทรัพย์ครับผมเนาะก่อนอื่นครับผมจะมาลงแนวทางของเลขลับนครปฐมก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าผมลงคลิปไปแล้วครับบ่เด้งครับผมเนาะ FC ทางช่องถามมาเยอะมากว่าพหัสทำไมไม่เห็นของเลขลับนครปฐมเลย นี่ครับผมเนาะงวดที่แล้วให้มานี่ครับ 797071 696061 ครับ นี่ครับนี่กับเขาครับผมเนาะให้ผมมาครับผม4งวดครับให้มา4งวดนะครับ เข้า3งวดนะครับ เข้าบนล่าง2งวดนะครับ งวดนี้ให้มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอทั้งชุดเต็ม แล้วก็ชุดคัดเน้นนะครับ นี่ครับ ชุดเต็มครับผมเนาะ96 97 98 86 87 88 ครับ ชุดคัดเน้นล่าสุดให้มาเม็ดเดียวครับ 89 98 บนล่างกลับด้วยนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะโอเคนะครับ มาครับ เดี๋ยวพา FC ทางช่องครับผมเนาะโทรหาพี่ต่ายดีกว่าครับ โทรหาพี่ต่าย อ.ลับแลครับ <coughs> จะรับสายไหม จะรับสายไหม
สวัสดีค่ะน้องมา
สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
<laughs> เสียงยังไม่ค่อยดีเลย
พี่ต่ายหายยังครับเจ็บคอครับผม
ก็ดีขึ้นค่ะ แต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่จ้ะก็พยายามทานน้ำอุ่นอยู่
ครับผมพี่ต่ายขอบคุณมากนะครับพี่ต่ายครับของฝากครับผมเนาะอร่อยมากเลยกระจับ
จ้ะ เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งน้ำพริกนะเอ้ยไม่ใช่อะไรนะน้ำปูกับสะเดาสะเดาขมไหม
น้ำพริก ไม่ขมครับไม่ขมสะเดาไม่ขมครับ
ขมเป็นสะเดามันเนาะ
ใช่ ครับผมใช่ครับพี่ต่าย
น้องบาดกินกับอะไร
ผมไม่ค่อยกินน้ำปูนะ <laughs> ผมไม่ค่อยชอบ
เหรอกินกับก้อยก็อร่อยนะสะเดาพี่จ่ายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่กินกับก้อยก็อร่อยแต่ว่าแม่น้องคำแพงชอบมากน้ำปูนะ
เหรอโอ้น้ำปูน้องแม่น้องคำแพงชอบใช่ไหม
ใช่ครับผม เพราะว่าแม่น้องคำแพงอยู่ฝั่งเหนือไงของเราติด
เออใช่ใช่ใช่โอ้โหเป็นของโปรดคนเหนือเลยนะ
กับอะไรนะ ใช่ใช่ครับน้ำปูครับผมแต่ผมขอกิน
น้องผักทำไมไม่ลองชิมล่ะเดี๋ยวก็จะติดใจเดี๋ยวแย่งแม่น้องน้ำแพงกินอีก
ผมเห็นว่าดำๆพี่ต่ายเลยไม่กินไม่ชอบ
มันเป็นสีดำเลยไม่กล้ากิน
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ต่ายครับผมอีกอย่างหนึ่งนะผมไม่กินกะปินะพี่ต่าย
เออ ฮะ
ผมไม่กินกะปินะครับผมกะปิไม่กินเลย
เอาเหรอกะปิก็ไม่กิน
ใช่ใช่ครับไม่กินครับ
โอ้โห กะปิก็อร่อยไม่กิน
ไม่กินเลยเพราะว่าผมว่ามันเหม็นไงเลยไม่กิน
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหของดีไม่กินที่ปลาร้าเหม็นกินไหม
ปลาร้าก็กินครับผมแต่ว่าปลาร้าต้มนะ
อ๋อปลาร้าดิบไม่กิน
ใช่ใช่ครับผมใช่ใช่
ของโปรดเลยนะน่ะ
<laughs>
โอ้ยสะเดาพี่ต่ายไม่ขมเลยเนาะเป็นสะเดามันดกมากเลยเนี่ย
ครับผมใช่ครับพี่ต่าย
กินกับก้อยก็แซ่บทำน้ำปลาหวานก็แซ่บเนาะ
ครับผม
โอเคโอเคเข้าเรื่องหวยเข้าเรื่องหวยวันนี้เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นรับทรัพย์
ครับผมใช่ครับ
<laughs> น้องมาด ลองไปย้อนดูนะหวยออกวันที่17อ่ะ ของทุกปีเลยนะส่วนใหญ่นะ
ครับผม
มันจะลงท้ายด้วย9หมดเลยนะหลักหน่วยอ่ะ
ใช่ใช่ผมดูอยู่ครับพี่ต่ายผมดูอยู่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ลงท้ายด้วย9หมดเลยอ่ะเออแปลกประหลาดมากเลยพี่ต่ายไปย้อนดูเฮ้ยจริงว่ะ มันลงท้ายด้วย9หมดเลยนะหวยออกวันที่17ทุกปีที่ผ่านมาน่ะ
ครับผมพี่ต่ายครับ
มันมี9อะไรบ้างน้องหัดจำได้ไหม
ส่วนมากนะครับพี่ต่ายวันที่17นะครับส่วนมากจะออก9779ครับผมสังเกตดู
ใช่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 แล้วก็มีงวดที่ออก97 97 97อะไรนั่นน่ะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ เยอะมากเลยอ่ะ ก็วันที่เดี๋ยวนะพี่ต่ายจะพูดให้สมาชิกบางคนเขาทราบเนาะ
ครับครับผม
วันที่17มกราคมพ.ศ. 2564ออก384395
อ๋อครับผม
มี9อีกแล้วเห็นไหมแล้วก็วันที่17มกราคมพ.ศ.
ครับผม
2565อีกนะ
ครับ
880159
ครับผมพี่ต่าย
มี9อีกแล้วอ่ะ17มกราคม66 812519
ครับผมใช่พี่ต่ายครับผม
โอ้โหออก159กับ519ติดกันเลย2งวดนี้17มกราปี67 105979มี9อีกแล้ว
ครับผมใช่ครับ
17มกราคมปี68 807779
ครับผมใช่ครับ
9แล้วแล้ว17มกราปี69จะออกอะไรเอ่ย
<laughs>
มีแต่9หมดเลยนะคะสมาชิก
ใช่ครับพี่ต่ายครับมีแต่เก้าเลย
โอเคค่ะใช่รู้สึกว่ามีแต่9ทั้งนั้นเลยเนาะย้อนไป17มกราของทุกปีตั้งแต่ปี64 65 66 67 68
ครับผมพี่ต่ายครับ
ปีนี้ปี69จะมีเลขอะไรคะ
ผมว่าเก้าน่าจะมานะวันนี้นะ
นั่นน่ะสิโอ้โหเก้าดังมากเลยงวดนี้
ครับผม
เด่นติดดับดับติดเด่นอย่าสนเลขดับเลยงั้นอ่ะ
ครับผม
โอเควันนี้เอาแนวทางของเลขล็อกวงในเนาะ
ครับพี่ต่ายครับ
เพราะอย่างน้อยเลขล็อกวงในก็เคยแตก3ตัวบ่อยๆนะคะยังไงสมาชิก ก็เล่นติดไว้กันคนละ5 บาท10 บาท20 บาทละกันเนาะ
ครับผมใช่ครับพี่ต่ายครับ
เลขนี้มันเลขไม่เยอะชุดนี้ค่ะโอเคเตรียมกระดาษปากกาหรือยังคะ
เตรียมแล้วครับ
โอเคค่ะ หวยเลขล็อกวงในวันที่17 มกรานะคะพ.ศ. 2569 นะคะ
ครับพี่ต่าย
ฟันเม็ดเดียวเสียวบน ฟัน7ค่ะ
อ๋อเห็นส่งมาอยู่แป๊บหนึ่ง
เอาละสิ
บน บนเด่นที่เจ็ด
7 7มาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ3ตัวบนนะคะตัดเล่นด้วยนะคะ778ค่ะ
778ครับ
แม่นแล้ว779
779ครับ
เอาละสิหวยออกวันเสาร์ชอบเบิ้ลชอบหามด้วยเด้อ
ครับผม
ต่อไปสุดท้ายนะคะ780ค่ะ
780ครับ
ได้แล้ว
ครับผม
ตัดเล่นก็มี77 78 79 80อุ้ยไม่เยอะเลยนะถ้าตัดเล่นงวดนี้เพราะอะไรเพราะเลขมันหามเยอะอันเนี้ย
ไม่เยอะพี่ต่ายครับ เพราะว่ามันเลขเอออันนี้780เนอะเออใช่ใช่นึกว่า770
ใช่ใช่ใช่ ส่วนใหญ่ก็คือ77 แล้วก็ 78 79 70 แค่เนี้ย
อืม 78 79 70 ใช่ครับ
เนาะ
ใช่พี่ต่ายไม่เยอะครับผม
แต่ 9เราจะกลับหัวเป็น6อันนั้นก็แล้วแต่ดวงของ FC นะคะ
ครับผม
อันนี้บอกไว้เฉยๆจ้ะ
ครับ
ตัดเล่นนะคะบนนะคะยังไงก็เล่นกันไว้นะ5 บาท 10 บาทเพราะว่าเลขชุดนี้เขาก็แตก3ตัวปีหนึ่งก็ประมาณ3ครั้งอ่ะ
ครับผม
งวดนี้อาจจะแตกต้นปีเลยก็ได้
ครับพี่ต่าย
โอเคค่ะต่อไปล่างนะคะล่างนะคะ
ครับผม
พันเม็ดเดียวเสียวล่างเล็กล็อกวงในงวดนี้นะคะถูกใจใครไม่เอ่ย23ค่ะ
ล่าง23ครับพี่ต่าย
เดียวนะคะกลับด้วยนะคะ
ครับผมล่าง23ครับ
หาเล่นหวยไม่กลับตับแตก โอ้ยเสียงไม่ค่อยดีเลยเนาะบาดเจ็บคอ
ใช่ครับ <laughs> ยังไม่หายพี่ต่าย
ก็มันก็ดีขึ้นแต่มันก็ยังแบบยังไงไม่รู้มันฝืดคอมันไม่ลื่นคอ
อ๋อครับผม
สงสัยตอนเย็นต้องเป็นจิบจิบนิดนึงมั้งถึงจะลื่น
อย่างนี้ต้องถอนพี่ต่ายอย่างนี้มันต้องถอนนะอย่างนี้นะ
ต้องถอนถึงจะลื่นคอ
ครับผมใช่ครับ
ปีใหม่ตั้งแต่ปีใหม่แล้วร้องคาราโอเกะเยอะไปหน่อยเสียงแหบ
ครับพี่ต่ายครับ
FC บอกว่าแหมนึกว่าป่วยเป็นอะไรที่ไหนได้ร้องคาราโอเกะนี่เองน้องมหัดแล้วถ้าน้องมหัดอยากกินสะเดาอีกก็ไลน์มาบอกนะเยอะมากเลย
ครับผม
เยอะมากจนแบบถ้าเอาไปขายก็ขายไม่ได้เพราะว่าโหที่นี่มีแต่คน สะเดาเยอะมากทุ่งนงทุ่งนามีแต่ต้นสะเดา
ครับพี่ต่ายครับได้ครับผม
โอเคโอเคค่ะ
<laughs> โอเคครับผม
ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นรับทรัพย์เย็นนี้ก็รับทรัพย์กันทั่วหน้าขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ
ครับพี่ต่ายขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะโอเคครับผมเนาะหลังจากที่ผมได้โทรคุยกับพี่ต่ายออลับแลแล้วครับผม เลขล็อกวงในนะครับผมเนาะ บนครับเด่นที่7ครับ778 779 780นะครับแล้วก็ล่าง23เม็ดเดียวครับ แคปหน้าจอเอานะครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ